สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่อีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไก่พามากินข้าวผัดกะเพราจ้ะผัดกะเพราไอ้ลูกชิ้นใส่หน่อไม้ใส่พริกอันนี้พร้อมผัดกะเพราพอดีมีใบกะเพราจ้ะพี่น้องใบกะเพราในตู้เย็นถ้าบ่ผัดมื้อนี้ก็ก็สิเข้าวัดพุ่นล่ะใกล้แล้ว <laughs> ก็เลยผัดจ้ะอืมพอกินข้าวแซ่บพี่น้องจักโบกก่อนผัดกะเพราเผ็ดๆใกล้กับมีพริกอันชี้ฟ้าใส่พร้อมพี่น้อง มีหยังในตู้เย็นก็คือเอาใส่เลยจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องอืมอืมเมนูเนี่ยไก่มักมากเลยตั้งแต่เป็นนั่นเด็กน้อยอืมฮ้อนๆอยู่ผัดแล้วใหม่ๆถ้าเป็นเด็กน้อยอ่ะกินดูดูเด้อพี่น้องอันสมัยอ่ะนั่งรถเมล์ไปกรุงเทพนะอยู่หม้องที่เขาจอดพักรถเนาะมันสิมีเมนูนี่ล่ะใกล้มากหลายผัดหน่อไม้แต่ว่าบางหม้องเขาก็สิเป็นผัดกะเพราแต่บางหม้องเขาก็สิเป็นผัดพริกแกงแต่ก็มักแซ่บนี่ไก่ผัดกะเพราแต่เพราะว่าไก่สิมักรสจัดแน่ลูกชิ้นปลากับอืมลูกชิ้นนั่นปลากายจ้ะพี่น้องนำป้ายรถเมล์ผู้ใดได้กินบ่เนาะ <laughs> สมัยตะกี้โอ้นั่งรถเมล์แล้วไปกรุงเทพพี่น้องเอ้ยจอดพักรถน้ำใดต้องกินรถเมนูเนี่ยกับผัดกะเพราโอ้แซ่บเผ็ดเผ็ดได้ฮอดแผลมันน่ะเฮ็ดกับข้าว หั่นสเต็กให้ลูกสาว เฮ็ดสเต็กให้ลูกกับสามี หั่นจั่งใดจั่งมาใส่มือเจ้าของ ง่ายๆพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ใกล้ไปธุระ มีหยังในตู้เย็นก็มากิน สุกลูก ถ้าบ่ผัดมื้อนี้ก็ มื้ออื่นก็บ่รอดแล้วจ้ะไอ้ใบกะเพราเนี่ย เสียดาย เผ็ด ทั้งอัน สีฟ้าทั้ง <coughs> ปกติผัดกะเพรากับเผ็ดอยู่แล้ว เรื่องใส่พริกบ่ต้องห่วง ยังมามีสีฟ้าอีก เสียงแฟนใจบอกโทรศัพท์ดังๆขนาดเราอยู่ในห้องรับแขกขนาดปิดประตูเด้ ยังทะลุมาอยู่ <laughs> โอ้ มามาจ้า <laughs> อืม โอ้ ลมแห้งแห้งพี่น้องตึมๆอยู่ข้างนอก ลมสองสามมือล่ะ แก้เผ็ด โบกแรกก็พอกินข้าวแซ่บ โบกสองก็แก้เผ็ด โบกสามก็แก้เผ็ดคือเก่า โอ้ ออกหูวือวือ ถ้ามีหน่อไม้ส้มก็ก็สิใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง บ่มี แต่บ่ฮ้อนหยังเด้อบาดนี้เหี่ยแตกพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮ้อนเผ็ดเหี่ยแตกญ้อนเผ็ดหรือว่าเหี่ยแตกญ้อนไฟข้างหลัง <laughs> โอ้ โอ้ บ่ได้ต้มน้ำซุป เพิ่งยาก เฮ็ดแนวกินให้ ลูกกับสามี เตาสี่เตา เตาหนึ่งก็ต้มมันฝรั่ง เตาหนึ่งก็สเต็กเนื้อ เตาหนึ่งก็ <coughs> เฮ็ดซอส เตาหนึ่งก็อาหารไทยเนี่ยพี่น้องแต่ละมื้อ อู้เผ็ด <laughs> เลี้ยงเพชรนี่สู้ตายครับ ยังอยู่หน่อยหนึงพี่น้องในกระทะก็มีเดี๋ยวไก่เตี๋ยวเอาไปกินนั่นต่อบ่ทันได้อิ่มเด้อเนี่ยจ้าคลิปนี้ก็ยาวแล้วท่านก็แค่นี้ก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แน่เพื่อที่สิได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> พี่น้องเผ็ดโอ้จะค้ำก่อนอืมเนี่ยชัดออก กินข้าวกินทำนี่แหละจ้ะพี่น้องเหลือนั่นก็จะไปเป็นกับแก้ม <laughs> บ๊ายบายจ้าโอ้แขนสั่น